You make me feel so.
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HALLCOOLGAMER อีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับแก๊กโรมนะครับผมกับ การรีวิว skin แก๊ก ฮอต ฟุตบอลแฟนนะครับ เอาละ เปิดมาเกมเริ่มแรกผมเดินไปเลนกลางก่อนนะ โอ้อย่างเท่แล้วมี skin บาร์ไหมเนี่ยโอ้ไม่มีอะไรวะ ปั่นเกิน วันเดอร์ป่าเหรอครับฝั่งนู้นเป็นวันเดอร์ป่าพิกซี่กลางมากันก้าเล่นอะไรเนี่ย offlane เหรอ ช้างนาอะไรเนี่ยทำไมยืนอย่างงี้วะเดี๋ยว ใจเย็นไง ไม่ดึงก็ได้ขอโทษ ใจเย็นใจเย็น เหนื่อยโคตรดึงก่อนโอ้ไม่มี skin ไปละบนโดนโถมโดนยกไปหนึ่งดอกตายคาเฟนี่กูไม่รอด สู้คิด เฮ้ยมันเอาสุดปะเอาตายดิรออะไร มาดิ ตอกหนึ่งดอก ดึงกลับเข้ามาทำไรค้างเอาตายนะฟิกต่อตามต่อ ตามตายยังไงก็ตาย ตายยังไงก็ตายบอกแล้วผมบอกแล้วว่ายังไงก็ตาย จะไปรอดอะไรแล้ว เฮ้ย นี่เนี่ย โอ้ป่า เราไปนอนกันแล้วพืชรากมะม่วงซะแล้ว เนี่ยไฮยาเตะเนี่ยไฮยาเตะเฮ้ย ลิเลียเอาติโฟกสวยตายตาย รอดเหรอ รอดเหรอเอาดิโอ้ขอโทษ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 กูตายกูตายกูตาย เอ้ย เพื่อนตามช้า เอาละไปอยู่เพื่อนไปอยู่ผมไปอยู่
ผ่านความมืดนี้ไปได้
รอดไหมโอ้ไม่รอดคิกซี่ว่ะ แต่ลิเลียชนะคิกซี่นะ มังกรเกิดวันเดอร์ออกมาวันเดอร์ป่ามากาก้าออฟเลนโอเคอยู่สักพุ่มแหละ
แรกชอบกินดิบ
โอเคแต่ไม่มีดูดว่ะเพื่อน เอาได้ปะล่ะ พร้อมบวกปะล่ะ ปล่อยมันปล่อยมัน โดนโยกมาฝั่งนี้แล้วเนี่ย มา
ได้
เอาเลยแล้วกัน โอ้ช้างมันมีล้างวะ ปล่อยให้มัน เฮ้ยใจเย็น โอ้แล้ววะ
An enemy has been defeated.
ช้าง ก็ได้ซอย
An enemy has been defeated.
สักตัวปะล่ะไม่ได้สักตัวเลย
An ally has been defeated.
ช้างน่ากลับบ้านแล้วเนาะ อ้าวไม่กลับว่ะเอาตี้ เอาแค่หลอกเฉยๆ เดินแบบ เดินทรงๆไม่ดึงไม่โดนดึงทรงๆเอาเดี๋ยวดิ ดูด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 พลิกออกปุ้งเข้าให้ เฮ้ย แล้วดูดิเพื่อนไม่ตามโอ้โหอะไรครับเนี่ยโอ้
You have been defeated.
เกิน ไม่เป็นไรเอาใหม่ได้เพื่อน
ไม่มีแสงใดผ่านความมืดนี้ไปได้
ฮัลโหลไปอยู่แครี่ใจเย็นแครี่ตัวเม็ดวะล่างน่าจะเยอะอยู่นะเฮ้ยมันเอามังกรเยอะวะ โอ้ย ไหวปะเนี่ย หยาน รู้ได้ไงวะ โดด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  โอ้ย โอ้ย
An enemy has been defeated.
เฮ้ย เช้ามันอยู่หรือเปล่า เดินตรงๆก็จะโดนอย่างเงี้ยแหละ มาดิมาดิมาดิผมพาเดินเอง อย่าบูโหอยู่ในป่าช้าเกิน
ช้อนส้อมไม่ต้อง แรกไม่เคยเคี้ยว
ช้างอยู่พุ่มนะ ฮัลโหลมาอยู่ไหนวะ เฮ้ย ช้างมันหายไปไหนวะ
แรกชอบกินดิบ
ไปกันบนเดือ4 นาทีเนาะลืมดูเวลา นี่ไงโผล่แล้วเอ้ยอะไรเนี่ยมาปงมาป่วน เคลียร์ไปเคลียร์ไปเคลียร์ไป เอ้ย เขาดูดิรออะไรขอโทษขอโทษ โอ้ลอกจัดเลยกู เราจะหลอกว่าเราใช้แล้วเพราะเราใช้ไปแล้วนี่แหละ รำคาญเนาะ เฮ้ยโอ้โห ดักพุ่มด้วยคิกซี่ อัน1 2 3 4เอ้ย
เลย
ไม่โดนวะ กลับบ้านดีกว่า เดี๋ยวโลแบบตึงๆให้ดู เอาจริงแล้วเมื่อกี้เป็นการ warm เมื่อกี้ก็มา warm ออนขอ warm ไม่เฉยนะครับผม เดี๋ยวมันขึ้นบน นี่มันขึ้นมาตรงนี้นี่ ดูยังไงก็ขึ้นไปเอามังกร แล้วดูหูหยันโดนมังก้ากด
เวลาหิวนะกินอะไรก็อร่อยทั้งนั้นแหละ
มันเดิน3มันเราเดิน1 2 3ไปฉลามขึ้นบก
Your tower has been destroyed.
2 3เฮ้ย เอาดู ดูเนี่ยดูดเฮ้ย โอ้ คาเฟนี่ แค่นี้กูไหม เช็ค กูเช็คแล้วกูเช็คแล้วกูเช็ค กูล้างไม่ตายเหรอเกิน โอ้ของตัวนี้ อ่ะกูดึงให้แล้วมึงฆ่านะ
ได้เวลาอาหาร
เอาได้ป้อมอ่ะเอาได้ป้อมฟรีสปอร์ตอ่ะกูดึงเฮ้ยถึงอยู่เลยเว้ย เอาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาลำ
Your team has destroyed a tower.
เดี๋ยวแล้วกูสวนมาดิ เราน้อยจัดเลยเปิดก็ถอยกูถอย นั่นแน่ วันเดอร์มาวะ ถอยมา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  เล่นในป้อมคุ้มกว่า เนี่ยกลางว่ะ มาปะเนี่ย
Enemy ultimate.
ชีพหาละ กลางชัวร์เลยไม่ทันแน่เลยวะ
ช้อนส้อมไม่ต้องแรกไม่เคยเคี้ยว
เฮ้ย
ไปอยู่กับแรกมา
แล้วกูดึงไม่โดน วันเดอร์อยู่บน เดี๋ยวหยานกู02เล่นเป็นมะเนี่ยโอ้หยานเกิน เฮ้ยแต่บนโลหมดเลยวะ
เวลาหิวนะกินอะไรก็อร่อยทั้งนั้นแหละ
ยังไง คิดไปเรื่อยมึงเนี่ย กูดึงดัดหน้า
ดูดให้หมด
ยังมึงยังไม่มาหากูอีกยังไอ้แครี่ เอาเดี๋ยว เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
Enemy has been defeated.
ยังไง ยอมตายก็ได้ เพื่อป้อง เฮ้ย
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Enemy double kill. Your tower has been destroyed.
<coughs> อย่างกู ต้องรอเวลไหนเนี่ย โอ้โห เติมยากเล่นยากโคตรเลย แตกแล้ว
Your tower has been destroyed.
ไอ้ช้างมันไม่ได้ล้างเลยนะ
มันนี่เลย
โอ้หลุดมือ ถอยมาดิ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  ดึงทรงๆ ขีแม่งบัง ไล่กลับดิแล้วกูไล่กลับด้วยแล้วกูไล่กลับด้วยเอาดิ เอาดิเอาดิแล้วกูไล่กลับด้วยมาดิมาดิ ปล่อยมันแตกไปมึงอะ มันเดินติดแล้ว แล้วกูดึงสวนแล้วกูดูดแล้วกูดูดแล้วกูดูดแล้วกูสอยแล้วกูถอยยังไงแล้วกูถอยกูถอยแล้วกูถอยแล้วจังหวะนี้กูถอยแล้ว
Onslaught.
แล้วกูตาย
You have been defeated. An enemy has been defeated.
ไงล่ะเป็นไงล่ะ กูสวน งงไปดิงงไปไกลตาแตกไปดิงงเหมือนกัน สกินนี้ ถ้าชนะ ก็ดี ก้าวเฮียก่อน
ไม่มีแสงใดผ่านความมืดนี้ไปได้
รัก นะ ล่างเยอะล่างเยอะเอามังกรดิโอป่าไม่เอาอะไรเลยเกิน โอ้
ย้อนส่องไป
เหนื่อยใจกับป่าตัวนี้ป่ะใครเจอไอ้นี่อย่าเล่นกับมันนะ FK แม่งไปเลย ไอ้เดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ย ชี้ช้างแม่งมาเร็วทันชิบหาย โดนโป๊กรัวๆเลย เช็คบ่อยเกินพวกมึงเนี่ย
เวลาหิวนะกินอะไร
แล้วกูดึงช้างมาทำไมไม่รู้แล้ว แล้วกูดึงเข้ามาในป้อม
An enemy has been defeated.
ยังไง เป็นในพื้นที่การเล่นของกูเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เคลียร์กลางเคลียร์กลางเคลียร์กลางช้างอยู่ขวา
An enemy has been defeated.
นี่เลย ไอฮอนฟิกดึงตรงๆเอ้ยไม่ถึงเฉยโอ้โห จบแล้ว
ชอบกิน
ปล่อยมันปล่อยมัน
ราตรีนี้อีกยาว
น่าจะขึ้นแบบบน ดักปะเนี่ย
ได้เวลาอาหาร
นี่บูมานี่บูมานี่ นี่ ไม่เอาอะไรเลย ช้างมาไวเกินวะ โอ้อดเล่นแล้ว
ช้อนส้อมไม่ต้อง
กดล่างกดล่างก่อนเพื่อนกดล่างก่อนกดล่างก่อน
เกี่ยว
มาดิมาดิเดินตามมาได้หมดเดินตามมาได้หมด มากันก้าแค่มากันก้าหรอวะ ช้างอันนั้นแน่แน่แน่คิกซี่อันแน่ อันแน่อันแน่มาดิมาดิมาดิ เอ้ย ไล่ไปนั่นนะ โป๊กสบายชิวๆกินนิ่ม
An ally has been defeated.
เฮ้ยไม่ไหวจริงอีก
An enemy has been defeated.
ซ้าย ถอยมาถอยมา ปล่อยมันปล่อยมัน ยื้อไป มาคุมดาบอ มันเลือกที่ มีตัวล้างสองตัวอยู่ ได้อยู่ได้อยู่ดึงให้อย่าผมดึงให้พี่ผมดึงให้
เวลาหิวนะกินอะไรก็อร่อยทั้งนั้น
อยู่โอเค ใจเย็นติ
แรกชอบกินดิบ
เอาแม่งเลย มันเดินตามมาตลอดเลยว่ะเฮ้ยเป็นอะไรอยู่วะเนี่ย มากันก้าน้ำคามากันก้าเลยนะ มันไล่มาอย่างนี้เลยวะ
Your tower has been destroyed.
แล้วก็ดูยังไงยังไม่มากันอีกยัง โอ้โห
You have been defeated.
โอ้โห
Shut
ยังไง ก็บอกแล้ว
Enemy has been defeated.
ต้องเจอดูดจบได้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 ก็บ้าแล้ว
Double kill.
เนี่ยไล่ล่างยาวๆเลยเนี่ยหนู
Bloodbath.
ล่างยาวๆเลย ล่างกลางชิว บอกแล้วไอ้ฮอนมันดูด สามอะครับผมน้องๆดูไว้ ฮอนมันเก่งเกิน
Your team has destroyed a tower.
Your team has destroyed a tower.
ได้อีกมาแรกนึง
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
ดูดชีวิตเปลี่ยน แค่ดูดชีวิตก็เปลี่ยนแล้วครับผมน้องๆดูดันไม่เกรงใจใครจริง
Your destroyed a tower.
skin นี้ ไปหาเล่นกันได้นะ skin ฟรีครับผม เขาก็รู้กันแหละมาอย่าจะเกิดโซนได้อยู่มันเปิดว่ะปล่อยมันเปิดปล่อยมันเปิด เปิดมาเปิดกลับเปิดมาเปิดกลับเปิดไม่โกง ไม่มีล้างว่ะ ต้องไล่บนว่ะไม่ได้ มาแคดี้โดน
ได้เวลาอาหาร
โซนไม่ได้ถอยมา ช้าง มันไล่ออกว่ะ
ตรีนี้อีกยาวไกล
เอามันนะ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  ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมาไล่ปล่อยมาไล่ แล้วก็ดูดแล้วก็ดูดกูล้างด้วยรออะไรอ่ะ ล้างแตกนะล้างแตกนะ แล้วกูดึงมาดุ่มๆดึงมาดุ่มๆดูดึงได้แค่มาได้ กูได้วันเดอร์มาแล้วกูฟิกออกฟิกออกฟิกโยกออก
An ally has been defeated.
แล้วกูดึงแล้วกู เฮียเฮ้ยเพื่อนตายเพื่อนตายชิบหายแล้ว
You have been defeated.
โอ้โห ตัวลวงไม่ถึงเนี่ยเวเลส อ๋อ ไอ้ล้างแตกนะ เคลียร์ได้ ศาสตร์ มาตีศาสตร์ เออ
Your tower has been destroyed.
ได้หยาน ไม่มีประโยชน์อะไรเลยหยานกู
An ally has been defeated.
เฮ้ยแต่มันเจ็บนะแต่มันเจ็บนะ ทันนะดาร์คทันอะ วิ่งดาร์กไปร้านเลยเฮ้ยแต่มันไม่น่าเอาว่ะ ป่าไม่อยู่ แค่นี้อยู่บน ไม่เอามันไม่เอามันไม่เอา มาทำไมตอนนี้มันมาแล้วมันมาแล้วมันเอามันเอา
ความโกลาหล
มาดิมาดิรวมรวมดิรวมดิรวมดิรวมตี เนี่ยตีละ เฮ้ยเอาดิเอาดิเอาดิเอาไอ้นี่ดิ เอาไอ้นี่ดิเอาไอ้นี่ดิ เอ
An enemy has been defeated.
อ สวย กลางอย่างเคลียร์ได้อยู่
มานี่เลย
ใจเย็นใจเย็นดูก่อนดิ
สอนซ่อมไม่ต้องแรงไม่เคยเกี่ยว
กูเจอละ กูเจอไฮเตะดึงตุ่มโง่ๆแล้ว ไอสัตว์เอ้ยไม่โดน เฮ้ยบนแต่นะเอาดิเอามันนะเอามันนะเอามันนะ เอามันนะ เอามันนะเอามันนะเอามันนะเฮ้ย นี่มันขายกูวะ ขายกูนานไหมเนี่ยขายกูนานไหมเนี่ยตายแล้วกูจะตายแล้วเพื่อนจะตายแล้วเพื่อนกูจะตายแล้วเพื่อนจะตายแล้ว ใจเย็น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  แล้วกูดึงสวน
An enemy has been defeated.
อ้าวจบดิรออะไร
Legendary.
ยัง
Double kill.
เฮ้ยกลางไหมเฮ้ย ตะบนก็ได้เนี่ยป่ะโอ้โห มาดิมาดิรวมเลยรวมเลยรวมเลย เหลือใครอ่ะ โอ้ตัวจะทำอะไรได้หนู มาดิมาดิจบเลยจบเลย
Your team has destroyed a tower.
แล้วกูดึงแล้วกูดูดห้องมันดูดเอาดิเอาดิแข็งไปดิแข็งไปแล้วทำอะไรได้ ฮะ
Your team has destroyed a tower.
จบด้วย เฮ้ย ตีป้อมดิ จบดิฮอนมันจบบ้านแล้วครับผมดูไว้ skin นี้เขาเล่นกันอย่างงี้เฮ้ย
Victory!
เก่งเกินฮอนอะ ดึงแบบดุ่มๆอะ ดูไว้ครับผมน้องๆ ดูไว้ครับผมน้องๆ แล้วใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง HALLCOOLGAMER ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้ว